เกือบแสนแล้ว
เกือบแสนเลยเหรอ
สี่หมื่นได้หมด
โอ้โหธงน้อยวันนี้หมดไม่หนีเอาถามตรงเลยเนี่ย
ยังได้อยู่
ฮะยังฮึดได้ยังยึดให้
ไม่หมดครับพูดถึงว่าไม่หมดเพราะว่าไม่ได้เร่งเท่าไหร่ครับ
เออ ไม่ได้เท่าไหร่
ไม่ได้เร่งเท่าไหร่แค่ว่า
ยกห้าเราต้องเร่งไง
มวยอ่ะเขาหนีอ่ะเขาหนีไว้มาปะทะเขา
อ๋อเออคือเราเป็นคนเราเราเราเป็นคนตัวตัวไล่เราเป็นตัวไล่เขาหนี โอ้ยธงน้อยจังหวะที่เรารู้ว่าเขาเมาเนี่ยช่วงไหนที่เราปล่อยหมัดหรือว่าปล่อยศอกฮะ
ปลายยกครับ ก็เหลือประมาณสามสิบวิอ่ะ
หรือว่าหรือว่าเขา สามสิบวิสุดท้ายนะ
ใช่ครับเขาเมา โดนสอบ
รับอย่างเดียวครับแต่ก็
ตอนหมดยกสุดท้ายนี่ก็ ก็คือมั่นใจว่าชนะ
มั่นใจ
แล้วกรรมการชู
ปากมันแตก เหมือนนับแล้ว
ฮะยก
ยกห้าเมาเหมือนนับเลยนะที่ไหนซ้ำนับอ่ะ
ยกห้าอ๋อนี่
แล้วยกสี่ยกหายโดนมัดโดน
น้องเขา เออ
ยกสี่ปลายยกก็มองว่าไม่แพ้
ตามหลักมันมันก็ยกห้าก็เก็บออกชนะแล้วมวย
ธงน้อย ชกกันใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
พิกัดเท่าไหร่เอาพิกัดเก่าไหม
พิกัดเนี่ยครับ
น้ำหนักไหนก็ได้ครับ
ฮะ
ห้ามเกินนี้แล้วครับ
เลือกมาร้อย
เอาประมาณนี้
ร้อยสามสิบถึงร้อยสามสามครับ
เท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบถึงร้อยสาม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 เวทนี่นะ
ครับ
คือ
สามสาม
คือสามสามกับ
สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามได้หมด
สามสิบสาม ใครก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ซูเปอร์เล็กก็ได้เนาะ
ครับ
ขอให้
โอ้
ไปได้ต่อยทุกเดือนครับ
ขอให้ได้ต่อย
ฮะ
ตลอดครับ
แล้ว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 มันมันไม่ได้ต่อยมากี่กี่เดือนแล้วนะ
ไปได้ต่อยทุกเดือน สามเดือนแล้ว
สามเดือนพอดีครับ
ไอไอที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็
ตอนนี้